ฉันไหมให้เธอช่วยรักตลอดไป
พี่น้องเรามาดูตลาดหลังวังนะครับ
จะได้ไหมคนนี้
ตลาดหลังวังดูการขายผักหน้าตลาดหลังวัง คนเยอะมาก
มีเราแค่สองคนบนโลกกลมใบน้อย มีเธอกับใจ ลอยลอย
มีคนเยอะมากตลาดหลังวัง
แวะก่อนชิมได้นะคะ
อร่อยนะครับ
ขอขอบคุณมากนะที่มีขอขอบคุณเธอนะ รักมากรับรู้ว่ารักได้ ขอขอบคุณที่มาจากฝันมาแต่งเติมให้วันให้ชีวิตฉันใหม่ ให้เธอช่วยรักตลอดไป จะได้ไหมคนดี
ยำไหมจ๊ะ
อร่อยนะครับ
อร่อยจ้า ยำไหมจ๊ะยำอะไรดีคะ
นี่เขาเรียกตลาดหลังวังนะ ตลาดหลังวังคนเยอะตอนเย็นๆเนี่ย อร่อยนะครับ
ไข่จ้า
สามสิบร้อยสามสิบพี่ต้องใช้ เอาอีกครับเอาอีกให้ครบพันนะครับ